สวัสดีค่ะ อาจารย์เก๋พุทธชาดนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Loom นะคะ เอาไว้อัดวิดีโอเวลาเราสอนนะคะ Loom ก็หาไม่ยากค่ะ ก็พิมพ์ LOOM นะคะ แล้วก็ไปหน้าที่ Loom Video นะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องสมัครเป็นสมาชิก แต่ว่าพอดีอาจารย์เก๋สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยจะเข้ามาในหน้านี้ได้เลยนะคะ หลังจากสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย แล้วก็เริ่มใช้ Loom เนี่ยค่ะ เราก็จะมามีตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนดอกจันเนี่ยนะคะ อยู่ข้างบนด้านบนนี้นะคะ วิธีการอัดก็ง่ายนะคะ เราสามารถกดมาจากด้านบนนี้ตรงแท็บนี้เลยก็ได้ หรือว่ามากดตรงนี้ก็ได้นะคะ Record Video นะคะ พอเราจะ Record Video มันก็จะมี 3 สเต็ปให้เรานะคะว่าคุณจะอัดทั้งสกรีนและกล้องไหม ก็คือจะเอาหน้าจอแล้วก็กล้องที่มีรูปของเราหน้าของเราอยู่ด้วยไหมเนี่ยนะคะขอปรับกล้องนิดหนึ่งนะโอเค แล้วก็จะเอาเฉพาะหน้าจอสิ่งที่เราต้องการสื่อสารกับผู้ชมอย่างเดียวไหม PowerPoint ของเราอย่างเดียวไหมนะคะ แล้วก็ตรงด้านล่างที่เป็นคนพูดเนี่ยก็จะมีแต่เสียงนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของเรา เราสามารถเลื่อนตำแหน่งมันได้ด้วยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นแต่กล้องอย่างเดียวนะ ก็คือหน้าของเราอย่างเดียวที่เราพูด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 อยู่เนี่ยนะคะ คือโฟกัสได้ 3 ที่ กล้องอย่างเดียวคือหน้าของเรา หรือ screen only ก็คือบนจอหน้าจอสิ่งที่เรากำลังสื่อสารกับผู้ชมอยู่นะคะ หรือ PowerPoint ของเรา หรือรูปภาพของเรา หรือ PDF ของเราที่อยู่หน้าจอ screen only สุดท้ายก็คือทั้งสองอย่าง ทั้งสกรีนแล้วก็ตัวกล้องด้วยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอเราจะอัดอะไรก็ตามนะคะ เราก็ควรไปเปิดเนื้อหาก่อนนะคะ เช่น อาจารย์เก๋จะอัดเป็น PowerPoint สไลด์ของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ต้องเปิด PowerPoint ขึ้นมา สมมุติว่าจะพูดถึงสไลด์นี้นะคะ ก็เราก็เปิดสไลด์เรามานะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดอกจันเมื่อกี้ หรือว่ากดหน้าจอ Record เมื่อกี้ พอกดปั๊บ มันก็จะมาหน้าจอนี้นะคะ เริ่มอัดได้นะคะ เราก็ present ไปนะคะ แล้วก็พูดถึงว่ากิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างไรบ้าง อธิบายไปนะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าของเราอยู่ด้านล่างนี้ เราจะย้ายหน้าเราไปไว้ตรงอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็พอเราอัดเสร็จ เราพูดเรื่องทุกอย่างที่เราอยากจะพูดเสร็จปั๊บ เราก็กด finish record พอเราได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นวิดีโอที่เราจะเอาสามารถไปแชร์ให้กับนักศึกษาได้ เวลาแชร์ก็ง่ายค่ะ แค่ copy link นะคะ เราจะเอาวิดีโอนี้ไปแชร์ให้นักศึกษาหรือว่าผู้เรียนนะคะ เราก็ copy link นะคะ copy link ไปเลย เราสามารถ trim ได้ด้วยก็คือเราตัดต่อได้ด้วยทำให้มันสั้นลง เราจะตัดตรงไหนออกอะไรก็ได้นะคะ เรากดนี้ปั๊บ เราก็จะได้ลิงก์แล้วเราก็ไปแปะได้เลยนะคะ ตามช่องทางต่างๆ เช่นใน Line ในแชท ใน Google Meet ที่เป็น chat box นะคะ เราก็ใส่เข้าไปได้เพื่อให้นักศึกษาหรือว่าผู้เรียนได้ดูวิดีโอของเรานะคะ ซึ่งวิดีโอเนี้ยก็จะมีความยาวแค่ไม่เกิน 5 นาทีนะคะ พอ 5 นาทีปั๊บก็จะตัดทันทีเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้สอนนะคะที่จะมาอัดหน้าวิดีโอสอน นักศึกษานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ